สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะตาลหยิบกระเป๋าเป็นกระเป๋าคาดอกนะคะของ MCM นั่นเอง หรือว่า MCM Belt Bag นั่นเองค่ะสำหรับใบนี้เนี่ยเขาเป็นใบที่ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็จุได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวไซส์เนี่ยตาลจะแปะให้ดูตรงนี้นะคะ ใบนี้นะคะใบใหญ่มากๆเขาจะเป็นซิปรอบนะคะ จนถึงตรงนี้เนาะ ด้านหน้าก็จะเป็น เพลทนะคะ สีทองนะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ มีช่องซิปอีกนะคะ แล้วก็ใบนี้เนี่ยเราสามารถคาดอกคาดเอวได้เลย แล้วก็สายเขาปรับได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยคล้องแบบนี้ไม่สะดวกนะ นี่แกะตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ สายก็ปรับตรงด้านนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเวลาเราจะดูว่าใบนี้แท้หรือปลอมนะคะ เบื้องต้นเลยด้านหน้า ดูที่เพลทค่ะ เขาก็จะปั๊มตัวเลขนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้ MCM นะคะ เดี๋ยวตาลแปะให้ดูชัดๆตรงนี้นะคะ ต้องคมชัดแล้วก็ฟอนต์ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อดีกว่านะคะสำหรับใบนี้นี่ดีมากๆเลยที่มันมีซิป2ตัวแบบนี้นะคะทำให้เราสามารถขยับตัวซิปไปทางฝั่งไหนก็ได้ตามสไตล์ที่เราสะดวกถนัดเลยนะคะ พอเปิดมา ใบนี้เขาก็จะบุเป็นผ้านะคะ สีน้ำตาลข้างใน ซึ่งมันก็ กว้างพอสมควรเลย เดี๋ยวลองเอากระเป๋าตังใบยาวนะคะ นี่ใส่ก็ยังเหลือพื้นที่ว่างพอสมควรเลย หรือว่าถ้าเป็นคนที่ตัวใหญ่เนี่ย ใบนี้ก็คือเหมาะมากเลยนะคะ แล้วก็เขามีช่องข้างในแบ่งมาอีก1ช่องนะคะ แล้วก็ ด้านในนะคะ ตรงหนังตรงเนี้ยเขาก็จะปั๊มตัวโลโก้เหมือนกันนี่ เดี๋ยวตาลแปะให้ดูตรงนี้นะคะ อีกทีชัดๆเนาะ เรามาดูตรงข้างหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังเขาก็มีอีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นช่องซิปเนาะ ก็กว้างพอสมควรเลยค่ะ ลองเอาใบใหญ่ใส่ดู มันก็จะ แน่นๆนิดนึง แนะนำว่าถ้าใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ใส่ช่องข้างหน้าดีกว่าเนาะ ข้างหลังเนี่ยใส่โทรศัพท์อะไรก็ได้ ต่อไปในส่วนของสายที่เอาไว้คาดนะคะ นี่เขาก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับใบนี้นะคะ เขาก็มีชุดการ์ดมาให้อีกเช่นเคยค่ะ ก็ชุดการ์ดก็จะเป็นพวกแบบคู่มือนะคะ Special Care ต่างๆนะคะ ว่าต้องใช้งานดูแลอะไรยังไงนะคะ แล้วก็การ์ดที่บอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ แต่อย่างใบนี้ที่ช็อปเขาน่าจะไม่ได้เขียนมาว่าซื้อวันไหนนะคะ ก็สำหรับน้อง MCM ใบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นใบที่แบบอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ฮอตฮิตติดเทรนด์มากๆค่ะ ยังใช้ได้ตลอดเลย ยังฮิตไม่มีตกเลยนะคะ แล้วก็ซื้อไปเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะมีหาไว้สักใบเนี่ย ใบนี้เหมาะมากๆเลย แล้วก็เขาสามารถปรับสายได้ด้วยจุของได้เยอะอีกด้วยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยกด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆค่ะ คุณลูกค้าที่ต้องการจะติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ของร้านเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน นี่เลยสแกน QR code ตรงนี้นะคะ เราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆที่ Line Open Chat ค่ะ แล้วก็ฝาก Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายนะคะ ร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่ เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ